เอ
ไปขอมาแล้วนะใช่ไหม
อนี่แหละ
ไม่ได้มูเรื่องเพลงอ่ะ
ไปขออะไรไปขออะไร
จะทำเรื่องทำธุรกิจ
อ๋อจะยิ่งใหญ่เลย
เออจะเปิดธุรกิจเกี่ยวกับความงามรอติดตามนะจ๊ะ
เออ เออ
ทำกับแกรนปะ
ทำกับแกรนค่ะใช่อ่ะ
เป็นเกี่ยวกับอะไรคะคลินิกหรือว่าอาหารเสริม
ไม่บอก
อาหารเสริมป้ากูพูดเอง
อ๋อไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ใช่อาหารเสริมเป็นแบบเครื่องสำอาง
เออ อ่
ว้า
วาย
า เกรซกาญจน์เกล้ารันวงการบิวตี้เหรอ
ไม่ว้าวนะ วาย
จะทำอะไรอ่ะทำไมทำไมมาทำเครื่องสำอางคนอื่นเขาทำอาหารเสริมกัน
เบื่อแล้วอาหารเสริม
เออ
คืออยากทำเพราะว่าคนก็จะถามเยอะว่าเราใช้อะไรทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใครบ้างที่ถามใครบ้าง
ชาวเน็ต
อ๋อชาวเน็ต
ทั้งหลาย
อ่า
บรี
พี่เกรซผิวดีจังเลยใช้อะไรทำไมผิวแบบนี้อะไรอย่างนี้
บรี อืม
ใช่ไหมแต่งหน้าอะไรวันนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเออ
อ่ะฮะ
เราก็เน้นเป็นเครื่องสำอางเป็นหลักเลยอย่างนี้ใช่ไหม
ตอบสิวะ
อะไร <laughs> อะไรนะอะไรนะ
เราก็เน้นที่ลายเครื่องสำอางเป็นหลักทุกส่วนทุกส่วนเลย
เออ
ทุกอย่างที่ทำให้ glow
อ่า
อ่า
อ่าทุกอย่างที่ทำให้
ก็
glow มันมีกิมมิคของมันอยู่
ก็เลยต้องก็เลยต้องบินไปขอกันหน่อย
ใช่ต้องบินไปขอไกลถึงฮ่องกงเลย
เออ
คือมันเป็น
แต่ไม่ได้ขอความรักนะไม่ต้อง
เออ
ก็ดีอยู่แล้ว
ก็ดีอยู่แล้ว
เหรอ
แต่ก็ต้องพาผู้ชายไปอย่างเงี้ย
เหรอ
ดีดีดี
เหรอ
ใช่ผู้ชายก็ ก็เขาอยากไปก็เออมาก็ได้
ก็ ให้เขาไปถ่ายรูป
ไม่เขาไม่โอ้โห เขาถ่ายรูปให้เราเหรอ มีแค่คอค่ะกับมีแค่ตัวท่อนล่างค่ะ
ไม่แล้วเห็นบอกว่า
แยกชิ้น
ช่วงที่ไปมันเป็นช่วงวันดีด้วยวันขอยืมเงินเจ้าแม่กวนอิม
ใช่วันขอยืมขอยืมเงินเจ้าแม่ฮองฮัม
จ้ะ
feel fan meet สุดๆ
เออ
เออ
เธอคือ
ทูบเยอะ
คนคนแบบคนขอลายเซ็นพระแม่ feel แบบ fan meet
เออ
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 สุดๆฉันแบบพระแม่ต้องทำงานอยู่แบงค์ชาติแน่ๆมึงไม่เวอร์คนแบบหลาย
มาพร้อม and
ใช่ใช่เออ
หมื่นเป็นแสนอ่ะเธอ
เออ
จุ่มน้ำ
ฉันก็แบบ
ต่อคิว
ได้เลยค่ะ
แล้วฉันคือคนอื่นเขาไปตอนตั้งแต่เที่ยงคืน
action
เออ
อืม
ฉันไปถึงตอนหกโมงเย็นที่กำลังจะปิดฉันแบบ
อุ้ย
พระแม่จะยังมีเงินให้กูยืมไหมวะ
มันมี reverb ด้วยอ่ะ
เออ
อืม
คือเงินจะไปหมดแล้วหรือเปล่าเธอเข้าใจปะฉันก็แบบ
ค่ะ ขอโทษนะคะขออีกทีหนึ่ง
กลัวหมดโควต้า
เออกูหมดโควต้ากูไม่ถึงเราแต่ว่าด้วยความตั้งใจจริงของเราเราก็เลยแบบตั้งใจจริงแล้วก็บอกท่านเลยว่าแบบเราอะเดินทางมาไกลแล้วมาด้วยความตั้งใจจริงๆ
เออ
ขอให้ท่านแบบเออได้โปรดจงเห็นแล้วก็เมตตาเราเถอะ
เท่าไหร่ห้าแสนห้าแสน ขอไป ห้าแสน
ขอขอไม่ได้ขอจำนวนมันคือมันคือมันแล้วแต่ว่าเราอ่ะได้หูเท่าไหร่
อ๋อ
มันมันคือแล้วแต่ดวงเราว่าจังหวะที่เขาจะแจกหูให้เราอ่ะมันคืออะไรคำว่าหูคือจำนวนเงิน
อ่า
ของที่ของที่นั่นเลยค่ะมันก็จะมีตั้งแต่แบบ
อ่า
อะไรแบบนี้เลยมา
ยี่สิบล้านสามสิบล้านแปดสิบล้านสองร้อยล้านสามร้อยล้านไปจนถึงแปดร้อยล้าน
standby หน่อย
เออ
แล้วเราก็ได้มาห้าร้อย
บาท
บาท
ขอโทษค่ะมา
อยู่แล้ว
เออ เออ
ขอให้
อยู่แล้ว
and
แต่เราขอรัดคิวท่านไหมตอนขอรัดคิวรัดคิวหน่อย
เออมันบางทีมันต้องขอนะว่าขอหนูก่อนอะไรเงี้ย
เออไม่ได้ขอรัดคิวอ่
เฮ้ย
ไปใหม่ไปใหม่ไปใหม่
ะ
ไปใหม่บินไปใหม่
ก็
ไม่เก๊แต่เธอมาเมาส์อย่างเงี้ยเจ้าแม่
พาร์ท
อ๋อใช่ป่ะทำไม
ฉันขอโทษ
หรอหรอหรอแต่ฉันยังไม่ได้บอกยอดฉันยังไม่ได้บอกยอดอืมใช
โอเคค่ะ พักได้เหรอ ต่อไปเป็นมือพี่เอสกับพี่เกส
แสดงว่าเราก็มีความเชื่อเรื่องนี้เหมือนกันว่า
เราเคลียร์ตู้ปลาเลยตู้ปลาหมดค่ะ
มาแบบนี้มันก็อาจจะได้ผลเห็นผลจากคน
เดี๋ยวอันต่อไป
เชื่อสุดๆฟังนะ
ไม่ได้เชื่อค่ะงมงาย
รันชีวิต ฟังนะคือไม่ได้แค่เชื่อ
เออ
เออ
แต่มันอยู่ตรงเนี้ยมันรันชีวิตเรา
งมงายค่ะเออเคลียร์ตู้ปลาแล้วเราก็
พระไทยก็สร้าง
ใช่คือเธอเข้าใจปะ
พระจีนก็ไป
ฉันมีความรู้สึกว่าคนเรามันต้องมีจุดยึดเหนี่ยวในชีวิต
เออ ค่ะ
เออเวลาจะทำอะไรจะทำการใหญ่เข้าใจปะเนี่ยเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวเราจะต้องไปบวงสรวงที่องค์พญานาคอะไร
เออ
อยู่แล้วทำทุกอย่างทำทุกอย่างทำทุกสิ่งเท่าที่เราทำได้
เกรซเอาหมดทุกเสาทุกศาลเลยแหละ มันเห็นผลมาตลอดแล้วใช่ไหมสำหรับเราเอง
โต๊ะยังอยู่นะเราเรียงหินบนโต๊ะ
เราก็รู้สึกอย่างนั้นนะ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะตัวเองหรือเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาจริงๆเราก็ไม่แน่ใจแต่ว่า
เออ มันก็เสริมเสริมกันเรื่องกำลังใจ
ใช่กำลังใจทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย มีแรงมีพลังแล้วใช่
ค่ะ
ช่วงนี้ก็เลยจะเห็นคุณเกรซกาญจน์เกล้าไปแบบว่าเรียกว่าทำบุญปฏิบัติธรรม
เธอ
เริ่มเข้าวัดตื่นเช้ามาตักบาตร
อ่าใช่ใช่ใช่ตื่นมามาใส่บาตรเริ่มแล้ว
มันเข้าไวแล้วเนอะ
คือตอนไม่
เอ้ย
คือตอนเด็กๆอะมันใส่บาตรอยู่แล้วไงตอนเด็กๆตอนเราประถมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาเพราะเราก็ต้องตื่นเช้าใช่ไหมแล้วแถวบ้านเราก็มีพระบิณฑบาตอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
เออ เออ
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะใกล้ๆก็ไปที่วัดที่ใกล้ที่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็พระมาตอนเจ็ดโมงพอดี แล้วเป็นเวลาที่เราเออเก้าโมงเหงาเลย
เราไปแปดโมง
นั่นแหละอะไรประมาณนั้น
เออ
ก็เลยไปเออโอเค ถือโอกาสว่าตั้งใจตื่นเช้ากว่าเดิมนิดหน่อย
เออ
เราก็ไปเนี่ยค่ะอย่างอย่างวันนี้ก่อนมา เอ็ม วี ก็เออไปถือถือโอกาสทำบุญสักหนึ่ง เปิดทิศเปิดทางเปิดบุญบารมี
อ่า
เกรซแต่เราก็ยืนยัน
ซิงเกิลใหม่
เกรซแต่เราก็เราเป็นพวกแบบทำบุญหวังผล
อยู่แล้ว
ไม่ได้เน้นจิตใจบริสุทธิ์ไม่ใช่นะ
เออ โอ้
ถ้าทำบุญอะไรแบบเนี้ย
หวังผล
มันไม่มีใครไม่หวังผลอ่ะอาจจะมีบ้างที่ทำบุญไม่หวังผล
เออ
แต่สุดท้ายแล้วลึกๆในใจ เราก็หวังให้มันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวอย่างน้อยแล้วคือเราหวังบุญที่จะติดตัวเราอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า
เออ
จะบอกว่าทำบุญไม่หวังผลอ่ะ
มันก็ไม่ได้หรอกไม่งั้นจะไปทำทำไม
มี
มีบ้างอาจจะมีคนบ้าง แต่ว่าเราในในเราที่ยังอยู่ในโลกของความรักโลภโกรธหลง
ค่ะ
ยังต้องใช้เงินยังต้องมีเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ยังมีการแบบคาดหวังตรงนี้อยู่
ต้องมีอยู่
ทำบุญหวังผลอะไรอย่างเงี้ยเหมือนทำดีเอาหน้าอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะคือเหมือนกันเหมือนกันเลยดังนั้น
ดังนั้น สาธุ
สาธุมาแน่ มาแน่ๆ
โอเค
ฝากด้วยนะคะบายพอล
ค่ะ เก
วันไหนวัน้
า
า
ไหนย้ำวันอีกทีเก้า
เก้า
วันที่เก้าเดือนห้าได้ฟังกันแน่ๆนะคะ เพราะว่าน้ำมันหยดลงหินทุกวันหินก็ยังก่อน
ค่ะ เอ่อ
ช่องทางไหนคะช่องทางไหน
ทุกช่องทางเจอกันเลย น้ำที่หยดลงหินทุกวันแต่